เคารพห้าตอนของมึงหรอกกูไม่กลัวมึง ผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมทำนี่ถูกต้อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พ่อแม่ครูอาจารย์ผมต้องคุ้มครองผม คุณพระรัตนตรัยต้องคุ้มครองผม นะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่ได้กลัว ผมการว่าการอ่านองค์การบวงสรวงบางแห่งบางที่ ไม่บริสุทธิ์ นะครับ ไม่บริสุทธิ์ และเป็นการอ่านองค์การบวงสรวงที่แฝงด้วยนัยยะในการถอนคำสาปถอนคำสาบานครับทุกท่าน เขากำลังจะถอนคำสาบานทุกอย่างที่เคยสาบานไว้ แต่มึงทำไม่สำเร็จหรอกเพราะคำสาปของกูจะอยู่กับมึง คำสาปของกูจะอยู่กับมึงจนกว่ามึงจะได้รับกรรมของมึงตามที่มึงทำ นะ มึงจำเอาไว้มึงไม่มีทางที่จะประกอบพิธีการ บวชพราหมณ์บวชพระผู้ผิด นะประกอบพิธีทางพราหมณ์เพื่อที่จะมาแก้กรรมเหรอ มึงมั่นใจเหรอมึงจะชนะ พญามัจจุราชเหรอมึงจะชนะเจ้ากรรมนายเวรมึงเหรอ มึงจะชนะ ความชั่วเหรอ ผมเห็นแล้วครับมีพ่อแม่ครูอาจารย์ส่งมาครับ ผมไม่พูดไม่ได้ครับ ขนลุกพ่อมึงขนลุกแม่มึงเนี่ย ฝากไปบอกไอ้พวกที่บอกพูดด้วยนะไอ้ที่ร่วมพิธีอ่ะ นะปาฏิหาริย์ขนลุกขนลุกพ่อขนลุกแม่มึงเนี่ย นะมึงปวดท้องเข้าห้องน้ำมึงก็ไปเข้า ทุกท่านครับ ที่ผมออกมาปกป้องตรงนี้ในการ ผมอยากให้มารศาสนาเข้าไปในศาสนา ถ้าคุณมีคุณสมบัติถูกต้องคุณก็บวชไปสิ อ้าว มึงแน่จริงทำไมมึงไม่บวชอ่ะ มึงแน่จริงทำไมมึงไม่บวชล่ะ ราคาคุยอ่ะทำไมถึงไม่บวชล่ะ ฮะ ฮะไปนั่งหน้าหนังก็สอกหมาอยู่หน้าข้างหน้าทำหอกอะไร มึงคิดว่ามึงเป็นคนดังคนใหญ่เหรอ อีกไม่นานมึงก็ไปใหญ่ในเรือนจำ อีกไม่นานมึงก็ต้องไปใหญ่ในเรือนจำมึงจำคำพูดกูเอาไว้ สิ่งที่มึงกระทำไม่ใช่การถอนคำสาปนะ สิ่งที่มึงกระทำคือการที่จะมีชาวบ้านชาวเมืองนับล้านคนสาปแช่งมึงและครอบครัวมึง มึงไม่เชื่อมึงคอยดูกู อ่ะจริงๆพี่น้องครับ มี การประกอบพิธีกรรมอันหนึ่งก็วิบัติ แม่งติดคุกติดตารางชิบหายไวป่วง วันนี้ไม่เข็ด ไอ้นี่ไม่เข็ด ยังมูเตลูอยู่ไม่เข็ด นะรอบนี้มึงประหารเลยไม่ได้จำคุกหรอกรอบนี้มึงประหารเลย ไม่ใช่ว่าผมจะมานั่งเพ่งโทษคนอื่นนะครับทุกท่านแต่ผมรู้สึกโกรธ ผมรู้สึกโกรธทุกท่านครับผมโกรธตรงที่ว่า ทำไมจึงวันวันหนึ่งก่อแต่ปัญหาก่อปัญหาทางโลกไม่พอยังจะไปก่อปัญหาทางสงฆ์ทางธรรมอีก วันนี้สำนักงานท่านเจ้าคณะจังหวัดเขาก็บอกขอบคุณผม ขอบคุณโยมนะ ที่ช่วยรายงานเรื่องนี้มา ถ้าผมทำไม่ถูกเขาจะขอบคุณผมทำไม พระคุณเจ้าเขาจะขอบคุณผมทำไมท่านจะขอบคุณผมทำไม นะมึงคิดจะถอนคำสาปคำสาบานที่มึงเคยให้ไว้กับหลายๆที่ ถอนคำสาบานที่เคยให้ไว้กับพระธาตุพนมถอนคำสาปคำสาบานที่มึงให้ไว้กับวัดพระแก้ว ถอนคำสาปคำสาบานที่มึงให้ไว้กับเจ้าพ่อเจ้าแม่พญานาคทุกที่ มึงถามตัวมึงซิว่าตบะ บุญบารมีมึงกับไอ้พราหมณ์ของมึง เนี่ย ถึงเหรอ มีปัญญาถอนคำสาปองค์พระธาตุพนมเหรอคำสาบานเหรอ ถึงเหรอ การประกอบพิธีส้นตีนแบบนี้เนี่ยนะศักดิ์สิทธิ์ขนลุกน้ำตาไหล เมื่อไหร่พวกมึงจะเลิกใช้คำนี้สักทีฮะไอ้ศักดิ์สิทธิ์ขนลุกน้ำตาไหลขนลุกพ่อขนลุกแม่มึงเนี่ยเนี่ย เนี่ย เออ เออ มึงจะถอนคำสาบานคำสาปเหรอเดี๋ยวกูจะสาปมึง เดี๋ยวกูจะสาปมึงดูได้จะถอนคำสาปกูได้ไหม โอ้โถ ประกอบพิธีนะ นะบวงสรวงกล่าวขอถอนคำสาปคำสาปจากคนทั่วประเทศตุ้ย คนทั่วประเทศจะสาปมึงต่อแหละฝากไปบอกอาจารย์มึงด้วยนะ ฝากไปบอกไปบอกผู้ประกอบพิธีด้วยนะ จะทำอะไรต้องรู้จักจริยธรรมของคนเป็นโหราจารย์จะทำอะไรต้องรู้จริยธรรมของคนเป็นพราหมณ์เป็นครูบาอาจารย์ด้วย อย่าทะลึ่ง นะ อย่าทะลึ่งถอนคำสาปหรือคำสาบานมึงไม่มีปัญญาหรอก อำนาจของศาลสถิตยุติธรรม ใช้พระราชอำนาจแทนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือพระเจ้าแผ่นดินมึงใหญ่มาจากไหน มึงใหญ่มาจากไหน มึงสามารถกลับ คำพิพากษาได้หรือเปล่าวะไอ้พราหมณ์กูถามตรงนี้เลย ไม่ได้กลัวมึงหรอกจะบอกให้ กูนี่แหละจะตามล้างตามเช็ดมึง มึงบวชวัดไหนกูจะไปวัดนั้นมีปัญหาไหม ต่อไปนี้ทุกท่านฟังให้ดีๆนะครับ การ การที่จะมีการบริจาคเงินเก็บเงินเก็บทองจะผ่านวงการสงฆ์ จะมีการผ่านไปยังพระรูปนั้นรูปนี้ กลายเป็นเงินทำบุญครับพี่น้อง แต่สุดท้ายเดี๋ยวคนที่เป็นคนเก็บตังค์คือใครท่านคิดเอาเอง ดิฉันขอถวายพระอาจารย์สมเกียรติพระสมเกียรติค่ะหนึ่งแสนบาทสองแสนบาท ถามว่าผิดไหมไม่ผิด แต่คนที่จะมาเก็บเงินคือใครรู้ไหม คิดเอา ที่ผมไม่ต้องการให้ใครบางคนมาบวช มาทำคอนเทนต์ วันนี้อุปัชฌาย์อาจารย์จะต้องพิจารณาเรื่อง เรื่องนี้ให้ดีๆการที่ท่านไปบวชให้เขา โดยที่เขามีนัยยะอะไรหรือเปล่าท่านตามเขาไม่ทันเนี่ยท่านผิด จริยธรรมหรือไม่ท่านลองไปคิดเอาเอง นะฮะท่านลองไปคิดเอาเอง คุณโมจิขอบคุณมากครับ พี่น้องครับฝากกดไลค์เลยครับวันนี้ของขึ้นนะครับ นะวันนี้ผมมาหาลูกความผมแถวๆอากาศอำนวย วันนี้มีนัยยะในการบวช คุณได้ยินไหมครับว่าบวชแทน บวชแทน ทำไมต้องบวชแทนครับทุกท่านครับ บวชเพื่อตัวเองไม่ได้เหรอ คำว่าบวชแทนมันก็ทิ้งระยะอยู่แล้วว่ามึงมึงเป็นเครื่องมือของกู มึงเป็นตัวแทนกู อะไรก็ตามที่ผ่านมาทางมึงมึงต้องมาส่งมอบกับกู ทุกท่านเข้าใจความหมายที่ผมพูดไหม มึงเป็นตัวแทนของกู มึงบวชไปเลย กูออกค่าใช้จ่ายให้หมด แต่สิ่งต่างๆที่ผ่านมาทางมึงต้องผ่านมากลับมาหากู นี่คือความชั่วร้ายของใครบางคน นี่คือความระยำตำบอลของใครบางคนที่ พระอุปัชฌาย์อาจจะไม่ทราบ แต่หลอกผมไม่ได้ หลอกผมไม่ได้แม้กระทั่งการประกอบพิธีทางพราหมณ์ <coughs> อะไรต่างๆที่อ่านบวงสรวงเพื่อถอนคำสาปถอนคำสาบานพ่อมึงนี่ นะ ทุกท่านครับ นี่ไอ้บักไหลก็เลอะเทอะ ไอ้นี่ก็ตายไม่ดีทุกท่านคอยดูแล้วกันไอ้แหลมเนี่ยนะไอ้บักไหลหน้าแหลมนี่ก็ตายไม่ดีนะทุกท่านคอยดูแล้วกัน ถ้าวันนี้ไอ้บักไหลยังไม่หยุดกระทำการอันเป็นบาปเมื่อไหร่ไอ้บักไหลมึงไม่นานมึงไม่นาน กูรับประกันได้บักไหลและคนอย่างกูนี่นะไอ้บักไหล กูจะช่วยในแม่นะมึงฟังคำพูดกูไว้นะ มึงรู้จักในแม่เปล่า มึงรู้จักเปล่าในแม่ นะถ้ามีโอกาสนะไอ้บักไหลนะกูจะกระทืบให้จมดินเลยในทางคดี นะมึงอย่าทำผิดกฎหมายนะไอ้บักไหล กูปล่อยมึงพูดมาหลายวันแล้ว กูไม่อยากจะเอ่ยถึงมึงหรอกมีคนบอกว่าอย่าไปให้ค่า นะแต่การที่มึงยั่วยุทุกวันในแม่กูเนี่ยนะ นะมึงยั่วยุในแม่กูนี่นะเดี๋ยวมึงพลาดเมื่อไหร่ในในข้อกฎหมายนะไอ้บักไหลกูจะเอามึงเต็มข้อเลยบักไหล เออ มึงดูคำพูดนัชชาไว้นะไอ้บักไหล แล้วคนอย่างกูนี่นะเวลาทำอะไรขึ้นมานี่นะมึงไปถามได้ เดี๋ยวมึงจะได้รู้ว่าฤทธิ์กูแค่ไหน